ໃສ່ກັນເດີ ມັນຊິບໍ່ຖືກ ບໍ່ໃສ່ບໍ່ຖືກ. ເຂົ້າມາ ເຂົ້າມາເດ້ ໃສ່ມັນເຖິງ.
ເນາະ ມັນຜິດໄປດອກ ເຮົາກໍເວົ້າເລື່ອງເຮົາ.
ຜູກໂລດ ຜູກແຂນນະ ກໍຜູກໂລດ.
ນົບມືແຕ່ຕອນຢູ່ປາຂວັນນີ້ແຫຼະ ອອກປາຂວັນກັນ ຜົວແລ້ວນົບມືບາດນີ້.
ໄປເອົາອັນນັ້ນປູນກ່ອນໝູ່ອີກ.
ຂອງ ມາກິນກ່ອນຄົນເຮັດ. ອໍ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຢູ່ຕ້ອງຄົກເລີຍ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
ນ້ອງຫຼາບາແລ
ມາແຕ່ຜູ້ຫຼັກ.
ເອົາໄປ ໂອ້ຍ
ມາເດີ ມາແລ້ວ.
ເປີດປະຕູໃຫ້.
ນັ່ງລົງລະ.
ເປີດປະຕູໃຫ້ໄດ້ ມັນຊິບໍ່ຖືກ ບໍ່ໃສ່ບໍ່ຖືກ ແຂນເອົາກາຍນະ ໂອເຄ ໂອເຄ ເຂົ້າມາ ເຂົ້າມາເດ້ ໃສ່ມັນເຖິງ ເອົາຖ່າຍມັນເລີຍ.
ແຂນໃສ່ຄໍເດ້. ເນາະ ມັນຜິດໄປດອກ ເຮົາກໍເວົ້າເລື່ອງເຮົາ. ນີ້ ນີ້ນະ ໃຫ້ໄດ້ແຫວນ.
ຜູກໂລດ ຜູກແຂນນະ ກໍຜູກໂລດ. ເອົາ ຊອບຄົບ ຊອບບໍ່ໄດ້ຈັ່ງເອົາອອກ.
ກ້ອງແລ້ວບໍ່ເຖິງດອກ.
ຈະໂພດແລ້ວມາຂໍ
ຈະໂພດບໍ່?
ບໍ່ແລ້ວກໍບໍ່ແລ້ວ
ກໍໄດ້
ບໍ່ແລ້ວ
ໄດ້ຖ່າຍໄດ້ໄໝ? ຖ່າຍເອົາພໍ່ກັບແມ່ນະ.
ນົບມືໄຫວ້ແດ່ ຜູ້ເປັນເມຍກັບຜົວຂອງ
ນີ້ນະ ນົບມືແຫຼະ ນັ້ນແຫຼະ ຖ່າຍຈຶ່ງບອກຊິໄດ້ ຮູ້ຈັກທີ່
ນົບມືແຕ່ຕອນຢູ່ປາຂວັນນີ້ແຫຼະ ອອກປາຂວັນກັນ ຜົວແລ້ວນົບມືບາດນີ້.
ໄປເອົາອັນນັ້ນປູນກ່ອນໝູ່ອີກ.
ຂອງ ມາກິນກ່ອນຄົນເຮັດ.
ອໍ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ. ເອົາໄວ້ ຂອບໃຈໄວ້ ຂອບໃຈປ້າຈ້ອຍໄວ້ ຂອບໃຈວ່າຊິ. ເອົາພາ ຂອບໃຈເຖາະລູກ ຂອບໃຈໄວ້ ຂອບໃຈແມ່ຈ້ອຍໄວ້ ຂອບໃຈວ່າຊິ. ເອີ <laughs> ໄປ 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 ມາເບິ່ງ ມາເບິ່ງເຈ້ດຳກ່ອນ. ຈົນບໍ່ຈື່
ຖ່າຍໃກ້ຫຼາຍ.
ແມ່ງຊຸມື້ເວີຍ ແລ້ວແມ່ງຊຸມື້ບໍ່? ໂດຍ ບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບໄປໂດນ.
ຄັນກູຊື້ເລກນະກູຖືກ
ຖືກອ່ະ.
ອ້າວ ເວົ້າຢູ່ຫັ້ນເດ້.
ວ່າໃດ?
ວ່າມັນນະຊິໄດ້ເມຍໃໝ່ ມັນນະຊື່ເກົ່າ.
ເຈ້ດຳວ່າ ເຈ້ດຳວ່າໄກ່ໄດ້ເມຍໃໝ່ ຫາກຊື່ເກົ່າ.
ຊື່ເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ກໍອາຍເນາະ ອາຍເດ້ ອາຍເຈ້ດຳເດ້ບັດນີ້. ວານມື້ຊືນນີ້ແມ່ໂຕກັບນ້ອງໂຕກັບໃບ ໄປໃນຮ້ານ ໄປຊື້ເຄື່ອງໃນຮ້ານ ເຕັງບໍ່ຈື່ລາວ ລາວປິດໜ້າປິດຕາ ຈົນເມຍເຕັງທ້ວງ ລາວກໍຍັງຈື່. ຮະ ແມ່ນ ໃຜລູກ? ເອີ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເດີ່ນໃໝ່ນີ້ ຄັກອີ່ຫຼີເວີຍ ເດີ່ນວັດ ກວ້າງຫູກວ້າງຕາບັດນີ້. ບ່າວເມົາກຳລັງແຈກຂະໜົມ. ພາມາຖ່າຍຄລິບກ່ອນ ພາມາຖ່າຍ.
ກິໂລເຫຼືອຢູ່ໃນໃສ?
ແມ່ຄົວ ໂອ້ ຢູ່ຕ້ອງຄົກເລີຍ. ເອົາເບິ່ງປາແລ່ເຮັດຫຍັງນີ້?
ລວກຜັກ.
ປາແລ່ລວກຜັກ.
ແມ່ນ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ປາແລ່
ລວກຜັກ ເຮັດເພນ.
ປາແລ່ auto ປ້າຜູ້ໃຫຍ່. ກິນຫຍັງລູກ? ກິນນົມບໍ່? ເບິ່ງ ເບິ່ງ ປາຕອງ ໂອ້ຍ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
ນ້ອງຫຼ້າປາແລ່ເດ້ພີ່ນ້ອງນີ້ນະ.
ເອີ ລະໄພລາວ ອັນໂຕ ແຊບບໍ່?
ແຊບບໍ່ລູກ? ແຊບແທ້ລູກ ບອກໄວ້ ບອກປ້ານົນໄວ້.
ແຊບບໍ່? ອໍ ເອົາປິດອັນນີ້ບໍ່? ເອົາແກງປາໄວ້ບໍ່?
ไปลูกไป ไป ไปหาแม่เตียงไป
โอ้ แม่ใหญ่อยู่บ่ลูก
แม่ใหญ่อยู่ไส เออ เออ ย่อพาข้าวพระเพล แม่เตียงไปย่อพาข้าวลูก
เก็บอยู่ไสอีกไง นะคะนะบ่
โดย
เฮาได้หยังเฮ็ดกิน
มื้อนี้มาเป็นแม่ครัวมื้อนี้ ถือผู้สองเฮ็ดกับข้าว
ไป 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 โอ้โห เดินกว้างคักเลยพี่น้อง โอ้ย กว้างหูกว้างตาคักวะเนี่ย ใจนะมาแต่ดองเขาพี่น้องเอ้ย ดองหมู่เนาะ มางานแต่งหมู่ เลยมาแว่ลูก เลยมาแว่เบิ่งขวัญเนาะ จั่งใดขอโทษขออภัยอ้ายเด้อ ผู้ที่ยังคิดฮอดคิดถึงไก่เนาะ ถามผู้ไถ่ถามไก่ เป็นหยังไก่คือบ่ลงคลิป หยังคือห่างหายแท้ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 30 เนาะ ธันวาพี่น้องเนาะ เป็นมื้ออื่นก็เป็นมื้อสิ้นปีพี่น้อง มื้อสิ้นปี 2024 เนาะ แล้วก็ 2025 ใกล้สิมาฮอดแล้ว โอ้โห น้องอังเปากับแม่
ดีพี่น้อง สบายดี
สบายดีไว้ย ว้าย หน้าใหญ่แล้วอันนี้เอ้ย โอ้ย มันคือไผเด้บาดนี้ บ่
โอ้
บ่หรอ
มันคือพ่ออยู่
โอ้ย
ป้อนข้าว
<laughs> กินข้าวแล้ว
กินอยู่ใช่ไหม
ฮะ
กินข้าวหากินมื้อแรก
มื้อนี้ เออ กินข้าวจั่งใด
กินแล้ว
เออ ใช่อยู่ซะ
ใส่สองบ่วงเกือบเบิด
เออ
สองบ่วงนมให้กิน
เออ อันกินโลด กินข้าวแล้วมันจั่งอันนั้น
อยู่ท้องแล้ว
เออ ยังอยู่ท้อง
อาบน้ำก่อน อาบน้ำก่อน อาบแล้วแล้ว
โอ้ แดดเลยพี่น้อง ยามแลงมาลมลมพี่น้อง ทั้งลมทั้งหนาว รถอีเฒ่าเฮาแตกเบิดเลย เนี่ย ในเฮือนก็พอได้ใช้อยู่พี่น้อง พอได้ใช้รถคันนี้แหละ เบิ่งเด้อ สิสตาร์ทให้เบิ่งพี่น้อง อันนี้มันต้องถอดสวิตช์พี่น้องนะ ถอดสวิตช์มันสตาร์ทได้เลยเนาะ <coughs> บ่ต้องใส่กุญแจรุ่น เบิ่งสิสตาร์ทให้นะพี่น้องเบิ่ง ต้องเข้าเกียร์ว่างก่อน เด้ ขับได้อยู่พี่น้อง พอได้ใช้เฮือนเนาะ บางคนบอก อ้าว คือบ่ซื้อ พ่อบ่ได้ไปไสลูก พ่อสตาร์ทรถลองเบิ่งซื่อ ไปๆ เข้าไปเบิ่งตุนปะ เข้าไปเบิ่งตุนปะ ปะ สบายดี สวัสดีพี่น้อง สบายดีไหมลูก สบายดีปะลุงไหม
ถูจ้าลูก
สบายดีไหม
สบายดีนี่ลูก นี่ นี่ นี่เด้นี่ ถูจ้าแนวนี้ลูกหล่ะ ถูจ้า ปะลุง
แต่ยังน้อยมันคือสบายดีบ่ลูก
มันเบิ่งการ์ตูนหลาย การ์ตูนเฮ็ดอะไรก็เฮ็ดนำ
ว่าวัดบ้านเฮาเนาะ คักอีหลีวัด เดินวัด
ขึ้นไปเบิ่งอยู่ว่าหม่องเขาจะปูกะโหลก บ่คัก อันแต่กะโหลกสีนั่นแหละ มัก
เจริญเนาะ อันนี้คือบ้านเจริญเนี่ยบัดนี้
เฮ็ดประตูโค้ง คันมีปัจจัย มีศรัทธาอีก สิเฮ็ดประตูโค้งเลย ถ้าเฮ็ดประตูโค้งนี่สิคือเจริญนะบัดนี้
เจริญแล้ว
คันวัดงามแล้วบ้านก็งาม
ทุบบ่หม่องแจวัดน่ะ หม่องกกโพธิ์น่ะ ทุบออก ทุบโลดมัน
เอาเข้าแม่นหนึ่งบ่ได้
น่ะโพด
มันโค้งแฮงโพด มันหัก
โค้งแฮงโพด แล้วก็มันบังกำแพง
มันบังกำแพง
รถเกิดอุบัติเหตุ
คันสิทุบ ขยะมันแตกก็เลย ถ้าแม่นอันนั้นสิเอาลงอีกจักสองก้อน ของมันดอก อันอิฐนะมันแต่เฮิงเลยเนาะ บ่ได้สา
แน่
โอ้ย บ้านเฮาก็บุญหล่นทับจังหวะ
ได้วัดงามแล้วบัดนี้
วัดงามแล้ว
แป๊บนึงลูก อย่าเพิ่ง แป๊บนึง แป๊บนึง อย่าเพิ่ง เออ กดเลย เออ
แต้มมันน่ะก็ยังหกกัน เอาลูกนะ
เนาะ
ยังหกกันก็แล้ว เดี๋ยวตกแต่งเสา ปูกะโล ยังสาบอันนั้นเด้ สาบติ่ง เฮ็ดอันนี้แล้วก็บ่ได้หยุดนะ เฮ็ดอยู่ เฮ็ดจนจะพ้องว่าฮอดยามนา คันบ่แล้วก็
เฮ็ดไปเรื่อยๆ เนาะ
เฮ็ดไปเรื่อย
บ่ได้จ้างก็
ๆ จ้างก็ปูกะโลแหละ
เออ
จ้างเฮ็ดเองเบิด โตอันเขาเจ้าเทอยู่นี่นั่น ของพระอาจารย์อีกแล้วนะ มีแต่เพิ่นเบิด ถมดินของพระอาจารย์ จกกกไม้ออกก็ของพระอาจารย์
เออ
ปูนกองอยู่ 100 สอบก็ของพระอาจารย์ กะโลนั่นก็แม่น
เออ พระอาจารย์มาไทยบ่
แม่น
สาธุบุญเนาะ เนาะ สาธุบุญนำเพิ่นเนาะ ให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืน เพิ่นมาสร้างเนาะ บุญทำทานเนาะ ในวัดบ้านเฮา
ที่เพิ่นก็สร้างสองทางอยู่โนนสว่างแน่ อยู่บ้านเฮาแน่
เออ อยู่หนองแต้ก็แม่นบ่
แม่น
เออ อยู่วัดหนองแต้พี่น้อง เบิดน้ำมัน
สร้างอันนั้นแล้วยังบ่พออีกเลย ให้เงินค่ากับข้าวมาอีก สาธุบุญนำเพิ่น ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง เพิ่นยืน
มีแต่บุญรักษาเพิ่นเนาะ ไปไสมาไสก็เดินทางปลอดภัย มันโตก็ไม่ได้เซาวัดอีกลูกเอ้ย สิปีใหม่ล่ะ ยังบ่เซาวัดบ่ลูก ฮะ
คันบ่ไปกินน้ำหวานคือสิเซาอยู่ ข้าวนมนี่บ่เท่าใดดอก น้ำหวาน ชาเขียว ชานม ไปกินหวาน แม่ขึ้นมาห้องน้ำ ให้พ่อเอา พ่อบ่เบิ่งให้ โอ้ย ไปกิน มันหากะสิแห้งว่านี่ล้างหูดัง มันก็ให้กิน
ล้างให้มันอีก
ล้างมันเช้า ปั๊มจังกันจังสิว่าแนวใด <laughs> ย่านถืกหูดังได้คันบ่นะ
เอาล่ะพี่น้อง คลิปนี้สิขอลาเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ขอบคุณหลายๆ ที่ยังคิดฮอดคิดถึงเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงกันสู่ทุกคนเนาะ สบายดีปีใหม่เด้อ จงมีแต่ความโชคดีเข้ามาในปีใหม่เนาะ สวัสดีครับ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เด้อ ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชม ให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง แนวใดบ่ดีก็ไปนำปีเก่าไปเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาปีใหม่ อยู่ดีมีแฮง อายุมั่นขวัญยืน